จะมีธงชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลกและงานสำคัญของหลวงตาก็คืออีกงานหนึ่งในวันนั้น คือวัน ทำ ทำบุญระดมทุนสร้างถนนเพื่อชาติเหมือนกันเพื่อแผ่นดินเหมือนกันเนาะ เออนะ เออ สิบห้าล้านบาทเนาะ ได้พันห้านะ จริงไหมเออนะ วันนั้น มีเพื่อนหลายคนมากว่าอ่า รอวันนั้นเพื่อจะได้ร่วมกันเห็นไหม คนไทยเราเนาะ เตรียมไว้แล้ว ตอนนี้จับโทรศัพท์ไว้อยู่แล้วดูเลยมันถึงวันที่ยี่สิบแปดหรือยังอย่างเงี้ย เออวันที่ยี่สิบแปดจะได้ ระดมโอนว่างั้นทั้งโอนทั้งอะไรหลวงตาก็จะให้เขาทำอะไรนะ ไอ้ที่สแกนธนาคารอะไรนะ ฮะ คิว อาร์ code อ่ะนะใส่ใส่หน้าเพจไปด้วยหลวงตาทำไม่เป็นหรอก อ่านะเออแล้วไปติดป้ายไว้ที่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 งานด้วยก็มีเอาไว้นะ จุดเล็กๆอ่ะเนาะเป็นบางจุดเผื่อเขาเขาไม่ต้องถามเนาะบางคนอยากอยากโอนเนาะจริงไหม อ่า อ่านะ รู้รู้ไหม คิว อาร์ code ที่เป็นสี่เหลี่ยมลายๆอ่ะ เออ เออ ทำยังไงไม่รู้ทำให้หน่อยก็ได้นะเออไม่ทำให้หน่อยแล้วทำได้หลายจุดก็ได้เนาะอืม นะวันที่ยี่สิบแปดเนาะอืมเตรียมไว้นะไม่ชีนะ อ่าอืม อ่า อย่าให้กูหน้าหักมานะ เตรียมกระสุนไว้เลยยิงเลยทีนี้ วันที่ยี่สิบแปดเนาะวันที่ยี่สิบเจ็ดหลวงตาเดินทางถึง อ่าถึง ยี่สิบเจ็ดเนาะถึงยี่สิบเจ็ดตอนถึงคงบ่ายๆอ่ะเนาะถึงบ่ายๆเลยนะจะได้ไปเตรียมตัวเนาะ ไปถึงเมืองโบราณบ่ายๆเนาะ คง ฮะ ค่ำอะไรเราออกตั้งแต่ตีสองนะวันที่ยี่สิบหก จริงไหม ฮะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ อ๋อถึงค่ำ โอ้ยเนาะกูเนี่ย นะถึงค่ำก็ค่ำเนาะ นกขมิ้นเหลืองอ่อนเนาะ นี่ก็เปลี่ยน เมื่อวานก็เปลี่ยน จีวรให้ใหม่ผืนนั้นใหญ่เบ้อเร่อเลย นะ นะทั้งใหญ่ทั้งกว้าง พอคุมได้วันเดียวเราโอ้โหกูไปบิณฑบาตไม่ได้เลยเมื่อวานเนี่ยเพราะขาดจีวร เนาะฝนตกด้วย นะ วันนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้ว มีแต่คนมาขอเปลี่ยนให้กูแต่ไม่ได้วัดว่านั่นเลยมันยาว มันยาวไป ไม่ใช่ชุดแต่งงานเราไปผ้าจีวรเนาะที่จะลากดินไปอย่างเงี้ยเนาะ เออ ฮะอืม อ่า เพราะฉะนั้นอ่ะวันที่ยี่สิบแปด โอ้มันจะไม่เหนื่อยเหรอ เอาพระไม่เป็นไรเนาะคนโชเฟอร์ตามใจไปขัดใจไม่ได้โชเฟอร์เดี๋ยวมันเหยียบตีนผีเลย พอชีวิตกูฝากไว้กับมันแล้ว อะ จริงไหม อืม อ่าปกติกูก็จะวันนั้นกูจะ ยังไงก็ต้องรัดเข็มขัดแล้วล่ะ ฮะ